และอีกมุมหนึ่งที่ทำให้กองกลางสเปนแตกต่างจากชาติอื่น ซึ่งมุมเนี้ยผมยกให้ว่ามันโคตรสำคัญเลย แล้วก็เอาไปปรับใช้กับทุกเรื่องในชีวิตได้ก็ตรงเนี้ยถ้าเอาเหตุผลมาอ้างว่าทำไมกองกลางที่ถ่อมตัวของสเปนถึงไปได้ไกล ในมิติแรกก็คือเรื่องจิตวิทยา การถ่อมตัวคือพื้นฐานของการเรียนรู้ ความถ่อมตัวแบบเนี้ยมาทำให้สมองเปิดรับได้ตลอดเวลา ไม่คิดว่าตัวเองเก่งที่สุด แต่คิดว่าตัวเขาเองยังเรียนรู้ได้อีก มันคือ growth mindset เพราะคนที่ไม่หมกมุ่นอยู่กับอัตตาจะฟังมากขึ้น และเมื่อฟังมากขึ้นก็จะเข้าใจเกมได้ลึกขึ้น และเมื่อเข้าใจเกมลึกขึ้นเขาก็ไม่ต้องรีบชนะใคร แต่ชนะเวลาในสนามแทน ในมิติที่ 2 ก็คือเรื่องวิทยาศาสตร์ คือสมองของคนถ่อมตัวจะอ่านเกมได้แม่นกว่า งานวิจัยพบว่าคนที่มีนิสัยถ่อมตัวจะมีการทำงานของสมองส่วน anterior cingulate cortex แล้วก็ prefrontal cortex เฉลี่ยสูงกว่าคนทั่วไป แล้วสองส่วนเนี้ยจะทำหน้าที่ควบคุมการเรียนรู้จากข้อผิดพลาด แล้วก็การอ่านสถานการณ์ที่ซับซ้อน พูดง่ายๆก็คือคนที่ถ่อมตัวเนี่ยอ่านสถานการณ์เร็วกว่าคนที่มั่นใจเกินไป มิติที่ 3 ก็คือเรื่องปรัชญา ฟุตบอลคือบทสนทนาไม่ใช่สงครามของอีโก้ ฟุตบอลของสเปนไม่ได้มองเกมเนี้ยว่าเป็นศึก แต่เป็นวงสนทนา ทุกคนต้องพูดภาษาบอลเดียวกัน ซาบี้เคยพูดไว้ว่าฟุตบอลคือการฟังเกมไม่ใช่การพูดเหนือเกม เพราะการฟังหมายถึงการยอมรับว่าเราอาจจะไม่รู้ทั้งหมด และเมื่อยอมรับได้เราก็จะเริ่มมองเห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น มันเหมือนปรัชญาของโซเครติสแล้วก็แนวคิดแบบเชน ก็คือปัญญาที่แท้จริงเริ่มจากการรู้ว่าตัวเองยังไม่รู้ นั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้กองกลางสเปนหลายคนเล่นอย่างมีสติ และมิติที่ 4 ความถ่อมตัวกับจังหวะของเวลา เหตุผลที่กองกลางสเปนดูนิ่งกว่าคนอื่น เพราะสมองพวกเขาประมวลผลช้ากว่าแต่แม่นกว่า งานวิจัยด้าน neuroscience เรียกสิ่งนี้ว่า rhythmic decision คือการคุมจังหวะสมองให้ช้าลงเพื่อมองกว้างขึ้น พวกเขาไม่พยายามชนะด้วยความเร็ว แต่ชนะด้วยจังหวะที่ถูกต้อง และความถ่อมตัวทำให้สมองนิ่ง และความนิ่งก็ทำให้เห็นภาพ และภาพนั้นก็คือสิ่งที่เปลี่ยนเกมได้ ส่วนตัวผมกับเรื่องการถ่อมตัวในยุคนี้มันค่อนข้างสำคัญมาก เพราะในโลกที่ทุกคนต่างแย่งกันดัง ความถ่อมตัวก็เลยกลายเป็นของหายาก และนั่นเองที่ทำให้มันมีคุณค่า ยุคนี้เต็มไปด้วยการโชว์ชีวิต โชว์ความสำเร็จ โชว์ว่าตัวเองรู้มากแค่ไหน แต่สิ่งที่คนเริ่มรู้สึกเบื่อก็คือความพยายามที่จะเป็นใครสักคนที่คนอื่นเห็น ไม่ใช่กลายเป็นใครสักคนโดยที่ไม่ต้องอธิบาย ความถ่อมตัวก็เลยกลับมามีเสน่ห์ในโลกปัจจุบัน เพราะมันตรงข้ามกับสิ่งที่โลกกำลังผลักให้เราทำ คนถ่อมตัวไม่ได้แปลว่าไม่มั่นใจ แต่คือคนที่รู้คุณค่าของตัวเองโดยที่ไม่ต้องยกตัวเองให้สูงขึ้น เพราะสิ่งที่ทำมันพูดแทนอยู่แล้ว และในโลกที่ทุกอย่างเร็ว ความถ่อมตัวก็คือจังหวะที่มันช้าลง เราอาจจะไม่ได้โหยหาคนถ่อมตัวเพราะว่าเขาดูดี แต่เพราะเวลาที่เราอยู่ใกล้เขาเราจะรู้สึกสงบไปเอง และนี่แหละก็คือเสน่ห์ของการถ่อมตัว และอีกสิ่งที่ทำให้สเปนเนี่ยไม่ขาดตอนอีกเรื่องเลยก็คือการส่งไม้ต่อ รุ่นพี่อาจจะถ่ายทอดให้รุ่นน้องโดยที่ไม่ห่วงความรู้ ตอนก่อนที่โรดรี้จะย้ายไปแมนซิตี้เขาโทรไปขอคำแนะนำจากบุสเกต